สวัสดีค่ะ บ้านสวยพร้อมอยู่บ้านรีโนเวทใหม่สวยๆ ต้องคิดถึงฝนเลยนะคะ วันนี้ฝนพามาพบกับหมู่บ้านบุรีรมย์นะคะ พิกัดลำลูกกาคลอง4นะคะ บ้านหลังนี้สวยมากๆนะคะ เนื้อที่ 35 ตารางวา ภายในจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชม พาไปชมกันได้เลยจ้า มาพบกันอีกแล้วจ้า บ้านรีโนเวทใหม่สวยๆนะคะ อันนี้เพิ่งรีโนเวทเสร็จเลยนะคะ หมู่บ้านบุรีรมย์ลำลูกกาคลอง4นะคะ การตกแต่งนะคะ ด้านหน้าเราก็ปูกระเบื้อง ให้ใหม่ทั้งหลังเลยนะคะ มีพื้นที่บริเวณ ด้านข้างทั้งสองฝั่งเลยนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านที่หันหน้าไปทางทิศเหนือค่ะ บ้านจะค่อนข้างที่จะได้รับลมที่โฟลว์สบายมากนะคะ แล้วก็ด้านข้างเราก็ยังมีพื้นที่ที่สำหรับ เป็นที่ตากผ้าให้เราได้นะคะ หรือจะทำเป็นจัดสวนเล็กๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของห้องโถงนะคะ เปิดเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นห้องโถงแรกนะคะ ห้องโถงตรงนี้นะคะ เราก็ ทำการนะคะ เปลี่ยนวัสดุใหม่หมดนะคะ ปูกระเบื้องใหม่นะคะ เปลี่ยนฝ้าเป็นแบบฉาบเรียบนะคะ ด้านหน้าก็เพิ่มมิติขึ้นมาเป็นฉาบเป็นฝ้าหลุมด้วยนะคะ แล้วเราดูภายในกันก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นห้องด้านข้างนะคะ อยู่ฝั่งขวามือนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นห้องที่กั้นออกมานะคะ ไม่มีประตูออกไปด้านนอก แต่ทำเสริมเป็นหน้าต่างนะคะ เราก็สามารถทำเป็นห้องเก็บของ ห้องทำงาน หรือแม้แต่ เป็นห้องเก็บเสื้อผ้าอะไรพวกนี้ได้หมดนะคะ ถัดไปนะคะจะเป็นในส่วนของ ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเราปูกระเบื้องใหม่นะคะ พื้นก็พื้นใหม่เลยนะคะ ใช้สุขภัณฑ์ใหม่หมดนะคะ ชาวเวอร์ก็ใหม่ด้วยนะคะ ตกแต่งได้อย่างสวยงามและลงตัวมากค่ะ ต่อมาด้านหลังนะคะ ด้านหลังเราก็จะเป็นห้องครัวนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีตู้เก็บของตรงเคาน์เตอร์ครัวเรียบร้อยนะคะ ประตูตรงนี้เราสามารถเปิดออกไปด้านข้างได้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ ก็จะสามารถเข้าได้อีกทางหนึ่งก็คือข้างนี้เลย และบริเวณด้านหลังเองนะคะ ยังมีพื้นที่โล่งนะคะสำหรับเป็นการวางเครื่องซักผ้าหรืออะไรพวกนี้ได้นะคะ กลับมาดูห้องโถงกันอีกทีหนึ่งจะได้รู้ว่ากว้างมากแค่ไหนนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปขึ้นชั้น2กันเลยดีกว่าจ้า ตรงนี้เราก็ยังมีมุมนะคะสำหรับเป็นมุมหน้าต่างนะคะ เปิดได้นะคะเพื่อระบายนะคะ ให้มันมีลมเข้ามาเป็นตัวบ้านนะคะ ลมโฟภายในบ้านได้ค่ะ ชั้นบนนะคะของเราประกอบด้วย 3 ห้องนอน 4 ห้องนะ 1 ห้องน้ำค่ะ ขอโทษทีค่ะ 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวเราไปชม ห้องนอนแรกกันเลยดีกว่านะคะ เป็นห้องนอนเล็กนะคะ ก็จะไม่เล็กมากค่ะ เป็นขนาดกลางนะคะ ชั้นบนเราก็ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือ ปูกระเบื้องใหม่นะคะ ทำขอบบัวใหม่ ทำฝ้าใหม่นะคะ เป็นฝ้าฉาบเรียบอย่างดีนะคะ ตรงนี้นะคะ ทั้ง2ห้องเลย ห้องตรงนี้ไม่ได้เล็กมากนะคะ จะเป็นห้องขนาดกลางนะคะ และตรงกลางของห้องนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำใหม่ แล้วก็ทำใหม่หมดเหมือนกันค่ะ สุขภัณฑ์ใหม่หมด ทำ shower ใหม่หมดนะคะ ต่อไปเป็นห้องใหญ่ค่ะ ห้องใหญ่จะเป็นห้องอยู่ส่วนด้านหน้านะคะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยเราเข้าได้2ทาง แล้วก็มีระเบียงด้านข้างนะคะ ตรงนี้ เป็นห้องใหญ่ของเรานะคะ จัดสรรได้อย่างลงตัวนะคะ ใช้วัสดุใหม่หมดอย่างดีนะคะ ตรงนี้ก็ยังมีระเบียงปูเรียบร้อยนะคะ ปูกระเบื้องเรียบร้อยเลย
ฝากกดติดตาม ฝาก Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ